สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้พบกับช่องพัชรีพรผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมผ้าไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ หน้านางชายคุย ผืนนี้ เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอเชิงบนล่างนะคะ สีของท้องผ้าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่าเวลาเราถ่ายมันจะออกอ่า แกมม่วงนิดนึงนะคะ แต่ว่าผ้าผืนจริงนี่จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัว ตัวหน้านางนะคะ หน้านางจะเป็นหน้านางเชิงเทียนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆดูท้องผ้าชัดๆนะคะ
สีจริง ซูมสีจริง
อันนี้จะเป็นตัวเชิงผ้านะคะ เชิงผ้าจะเป็นเชิงบนล่างคู่กันนะคะ มาต่อกันที่ผืนที่สองนะคะ ผืนนี้จะเป็น ลายดารารัตน์นะคะพี่ท้องผ้าจะออกสีขาวครีมนะคะ ตัวตัวตัวลายดารารัตน์นี่จะเป็นประมาณสีเหลืองทองนะคะ เชิงบนล่าง เชิงจะเป็น ลายต่างหูโบราณนะคะ มีหน้านางชายคุยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไหมมัดหมี่หกตะกอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ตัวหน้านางก็จะเป็น หน้านางเชิงเทียน เหมือนกันกับผืนเมื่อกี้นะคะ ให้พี่ๆดูท้องผ้า ผืนนี้ก็สวยๆเหมือนกันค่ะ สีแดงจะเป็นสีแดงสดเลยนะคะ ลายดารารัตน์ค่ะ ยกดอกเม็ดมะยมค่ะ มาต่อกันที่ผืนที่สามนะคะ ผืนนี้จะเป็น ลายเรือหงส์นะคะ ตัวท้องผ้าจะออกเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ เชิงบนล่างจะออกเป็นสีแดงนะคะ มีหน้านางชายคุยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นไหมมัดหมี่หกตะกอนะคะ ไหมแท้ทอมือนะคะ เป็นผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ตัวหน้านางก็จะเป็นหน้านางเชิงเทียนเหมือนกันค่ะ ขนาดผ้า หนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆชมลายชัดๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สามารถ โทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด ถูกใจกด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะคะ ให้กับ YouTube ของเราด้วยนะคะ รอติดตามคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ